หลังจากเราลงสารนะครับ ที่เขาละกำไปแล้วนะครับคลิปที่แล้ว10วันวันนี้เรามาดูพัฒนาการนะครับว่าเมื่อเราลงสารไปแล้ว10วันในพัฒนาการของใบของต้นทุเรียนจะเป็นอะไรบ้างจะเกิดอะไรบ้างกับต้นทุเรียนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูจากต้นก่อนเลยภาพรวมนะครับ ต้นใบจะตันนะครับหลังจะได้กินสารไปแล้วเนี่ยแค่10วันเนี่ยใบตันแล้วครับที่เพสลาดก็จะเป็นใบเต็มเห็นไหมครับใบเขาจะเต็มตันไม่มียอดอ่อนออกต่อละเห็นไหมครับจะหยุดละ การเจริญเติบโตของยอดอ่อนจะหยุดทั้งหมด ทรงพุ่ม จะดูหนา ดูทึบสีใบจะเขียวเข้มอมดำนะครับตอนนี้คือจะเป็นช่วงที่เขาจะต้อง สะสมอาหารและลำเลียงอาหารทั้งหมดนะครับลงไปที่ท้องกิ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลายๆต้นครับอาการจะเหมือนกันหมดครับเมื่อโดนสารปุ๊บใบจะต้องตัน เขียวเข้มอมดำนะครับเมื่อโดนแสงปุ๊บจะออกเงาเห็นไหมครับใบจะเงาเลย นี่ครับโหเห็นไหมครับ ใบเงาเหมือนกระจกเลยตอนนี้นะครับแล้วทรงจะใหญ่ใบจะดำปื้ดขึ้นลอนนิดๆอันนี้คือการสะสมอาหารเขาจะเริ่มมีลอนนะครับถ้าเราขยับใบดูจะเป็นลอนนะครับอย่างเงี้ยเราจะสะสมอาหารอีกแค่3รอบนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ เราจะสะสมอาหารของเราอีกแค่3รอบก็น่าจะเริ่ม ฝานโคนนะครับแต่งแขนงในออกให้หมดให้โปร่งเลยเตรียมรับดอกกันได้แล้วถ้าอาการอย่างนี้นะครับอาการมาขนาดนี้ มาแบบแนวทางดีมากครับทีนี้ ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราใช้ตัวไหนบ้างในการสะสมอาหารนะครับ ของผมก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของกัปตันพันธ์เกษตรนะครับก็จะมี KT ปาโก้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวบ่มใบนะครับทำให้ใบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับสะสมอาหารได้ไวขึ้นที่สำคัญตัวนี้มันจะกดยอดไปด้วยยอดเราจะไม่มีทางไหลเลยถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับสะสมอาหารได้ไวเพราะฉะนั้นถึงจะบอกว่าถ้าใช้ตัวนี้ประมาณ3รอบเนี้ยก็น่าจะเริ่มเห็นไก่ปลาตาปูแล้ว ตัวต่อมาคือ KT D พัทนะครับตัวนี้จะเป็น ปุ๋ยน้ำนะครับแต่จะเป็นสูตรที่ทางกัปตันพันธุ์เกษตรคิดขึ้นมาเพื่อส่งนะครับให้กับทางต้นทุเรียนได้กินเลยได้ไวนะครับสะสมอาหารได้ไว เหมือนเดิมครับโกเอตัวนี้เป็นน้ำตาลทางด่วนเป็นลูคิเลตนะครับทำหน้าที่เปิดปากใบ ทำให้ต้นทุเรียนนำอาหารไปใช้ได้เลยต่อให้ฟ้าปิดนะครับเขาก็สามารถนำอาหารที่เราฉีดพ่นไปใช้ได้เลย ยาทั้ง3ตัวนี้ครับสามารถบวกนะครับกับยาแมลงได้ยาลาได้ยาหนอนยาเพี้ยได้นะครับตัวนี้แนะนำเรารวมกันครั้งเดียวแล้วฉีดพ่นเลยครับ ของผมนี่จะสะสม10วันครั้งนะครับ10วันครั้งเนี่ยกำลังสวยเพราะว่าฤทธิ์ยาของแมลงเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 7-8 วันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำการให้กับคนงานฉีดพ่นสะสมในรอบแรกของเขาละกำครับ